ผมก็ได้พูดชัดเจนนะครับว่า พรรคชาติพัฒนาเนี่ยนะครับ เราต้องการ มือเศรษฐกิจ นะครับต้องการผู้ที่จะมาร่วมทำงานกับทางเรา นะครับ ทำงานกับทางพรรคชาติพัฒนาก็เลยได้เรียนเชิญท่านกรณ์ นะครับ จาติกวณิช มาร่วมทำงานกับทางเรา นะครับส่วนขั้นตอน อะไรที่เกี่ยวข้องกับท่านกรณ์นั้น ก็เป็นแนวทางที่ท่านกรณ์ จะต้องไปดำเนินการนะครับ
แล้วในส่วนของพรรคกล้านี่คือยังไงครับ
คือขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนทาง และเงื่อนไขทางกฎหมายเนี่ย มันมี ค่อนข้างชัดเจนนะครับในการกำกับ พรรคการเมือง เพราะฉะนั้น เอาว่า ผมกับพี่สุวัจน์จับมือกันวันนี้เนี่ย ก็คือ เรารวมพลังทำงานด้วยกันนะครับ ส่วนขั้นตอนทางกฎหมายที่เกี่ยวกับพรรคการเมืองเนี่ย อันนี้คงต้องรอให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ต้องขออภัยคือ ผมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในการที่จะ ลงละเอียด ในการให้คำตอบเพราะมันมี ประเด็นทางกฎหมาย
งั้นอย่างนี้
ถ้าพูดกันตามตรง
สรุปแล้วคือรวมพรรคใช่ไหมคะ
แต่ว่า สาระสำคัญเนี่ยก็คือผมเนี่ยมาจับมือ กับทางพี่สุวัจน์มองว่า ประเด็นปัญหาบ้านเมืองประเด็นปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย เราร่วมมือกันเนี่ย จะบรรลุผล ในการที่จะตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน มากกว่าที่ต่างคนต่างทำ นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เช่นเดียวกันกับพี่สุวัจน์ที่ก็จะให้ความร่วมมือกับผมอย่างเต็มที่ในการที่จะ ตอบสนองความต้องการ ของประชาชนในสภาวะที่ต้องถือว่าเป็นภาวะวิกฤตในปัจจุบัน
สรุปแล้วร่วมหรือรวมคะ คือตอนนี้คือความหมายมันต่างกัน ถ้าแค่ร่วมเนี่ยมันจับมืออยู่คนละพรรคก็ได้แต่รวมนี่มันคือต้องมารวมทำงานรวมกัน
ในส่วนของเดี๋ยวพี่สุวัจน์
ในทางปฏิบัติ
คงตอบครับ ในส่วน ของผมเนี่ยก็คงอยากที่จะบอกว่า เราจะร่วมมือกันในรูปแบบที่มี ประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับ ส่วน ขั้นตอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง ผมคิดว่ามันมีขั้นตอนทางกฎหมาย ที่เราก็จะเดินตามนั้น แล้วมันก็จะปรากฏความชัดเจนเองที่สำคัญนะ ก็คือ เราร่วมมือกันผมเนี่ยกับพี่สุวัจน์ร่วมมือกัน 100% นะครับไม่มีส่วนไหน ทุกๆเรื่องที่ เราจะทำในการที่จะขับเคลื่อนความคิดของเรา เพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนเนี่ยเราทำด้วยกัน
คุณกรณ์คะการที่มาวันนี้เนี่ยมาในนามของหัวหน้าพรรคกล้า หรือการมาสมัครเป็นสมาชิกพรรค ชาติพัฒนาคะ
ครับผมวันนี้ผมมาในฐานะ นายกรณ์ จาติกวณิชนะครับ ที่มาปรึกษาหารือและพูดคุยกับทางพี่สุวัจน์ มาก็ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ตกลงใจว่าเราจะทำงานร่วมกันนะครับก็เน้นประเด็นนี้อีกทีหนึ่ง
แล้วอนาคตของพรรคกล้านี่คือในการเลือกตั้งครั้งหน้ายังมีไหมคะ
ส่วนพรรคกล้าก็เป็นเรื่องของพรรคกล้า นะครับที่เขาก็มีกระบวนการ ที่เขาก็ต้องพิจารณาว่าเขาจะ ยังไงต่อนะครับ
อันนี้คุณกรณ์จะลาออก
ซึ่ง ขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นตัวกำกับนะครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำยังไง ซึ่ง ผมเองเนี่ยกับ เอาอย่างนี้แล้วกันผมเองกับ พรรคพวกที่พรรคกล้า ก็พูดคุยกันมาโดยตลอด ในเรื่องของเจตนาความตั้งใจ ยุทธศาสตร์การเดิน ซึ่ง ผมก็เห็นตรงกันกับทุกๆคนทุกๆคนก็เห็นตรงกันกับผมว่า เราควรที่จะเดินในยุทธศาสตร์แบบนั้น
ก็คือจะลาออกจากหัวหน้าพรรคกล้าถูกไหมครับ
แล้วก็ให้ผมตอบนิดนึงแล้วก็ ในส่วนของผม นะครับผมตัดสินใจตรงนี้ ที่ผมคุยมาเนี่ย ทุกคนก็เห็นตรงกัน ครับว่าทุกคนเห็นตรงกัน แล้วขั้นตอนในการที่จะ นำไปสู่ รูปแบบในการที่จะต่อสู้หรือแข่งขัน เสนอตนให้กับประชาชนในการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่ คงจะต้องมีการดำเนินการกันต่อ
อันนี้ท่านจะลาออกจากหัวหน้าพรรคกล้าไหมครับ
นะครับ
จะลาออกจากหัวหน้าพรรคกล้าไหมครับหรือยังไงครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับคือ ผมก็อยากที่จะ ตอบอะไรที่มันอาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าชัดเจนกว่านี้แต่ผมคิดว่าชัดเจนที่สุดเนี่ย ก็คือการจับมือแล้วก็ร่วมมือกันทำงานนะครับถ้าท่าน ไปดูประเด็นรายละเอียดของตัวกฎหมายข้อบังคับ ที่เป็นกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยท่านก็เข้าใจนะครับเข้าใจเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมกำลังพูดว่าอะไร นะครับแล้วก็สิ่งที่ ผมยัง ไม่ได้พูดเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าผลสรุปสุดท้ายเนี่ย มันก็จะมีความชัดเจนนะครับว่า เราเนี่ยร่วมมือกัน
ที่บอกว่ารอขั้นตอนทางกฎหมายตอนนี้ได้ยื่นใบลาออกไปหรือยังคะ
ณวันนี้เนี่ยก็คือในส่วนของผมนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยเราต้องเตรียมเข้าสู่ รูปแบบการทำงานร่วมกันตามกฎหมายในอนาคตนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนที่อยู่ในช่วงของการดำเนินการ
แต่หมายถึงว่าคุณกรณ์ยังเป็นสมาชิกพรรคกล้าอยู่ไหมครับตอนนี้
ประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือประเด็นว่าเราเนี่ยจะร่วมมือกัน นะ แล้วก็
คุณกรณ์ค่ะขออนุญาตอย่างนี้ค่ะคุณกรณ์
เราจะร่วมมือ เราจะร่วมมือในอนาคตต่อไป
คุณกรณ์หนูขออนุญาตอย่างนี้ค่ะ
ผมเนี่ยคือผมมาในวันนี้เนี่ย ผมมาในฐานะ ในกรจาติกวณิชเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอพูด ในส่วนของผมในฐานะนายกรจาติกวณิชว่า ในอนาคตเนี่ย ผมจะ ร่วมมือในการทำงานการเมือง กับทางพี่สุวัจน์นะครับ แล้วเราก็ได้พูดไปในแง่ของเป้าหมาย แล้วก็ความตั้งใจของเรา ส่วนเรื่องที่ เกี่ยวกับพรรคเนี่ยนะ ก็ขอให้เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราดำเนินการ ในส่วนของพรรคนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
กล่าวได้ไหมคะว่าจะเป็นการควบรวมพรรคระหว่างสองพรรค
อันนี้นะครับผมขอตอบให้ชัดเจนเลยนะครับขออนุญาตท่านกรรมการ นะว่า ไม่ใช่เป็นการรวมพรรค นะครับพรรคชาติพัฒนาเชิญท่านกรณ์ จาติกวณิช มาร่วมงาน นะครับฉะนั้นเนี่ย
เคลียร์
ขั้นตอนต่อไปอะไร ที่เป็นเรื่องของท่านกรเนี่ยท่านกรก็จะได้ดำเนินการ ให้ครบถ้วนถูกต้อง เคลียร์นะครับ
เป็นเรื่องของตัวบุคคลอย่างเดียวก็คือท่านกรจะมาสมัครสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนา
เนี่ยคือปัญหาอย่างหนึ่งเรื่องชื่อพรรคเนี่ย นะครับเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่จะต้องคิดเหมือนกันในชื่อพรรคบางที
ท่านกรจะมาสมัครสมาชิกพรรคชาติพัฒนาไหมคะ
นะครับฉะนั้น ผมขออนุญาตเรียนย้ำอีกทีนะว่าตอบคำถามสื่อมวลชนนะว่าไม่ใช่เป็นการรวมพรรคนะครับพรรคชาติพัฒนายังอยู่ แล้วก็ด้วยเห็นความรู้ความสามารถของท่านกร จาติกวณิช ในการที่จะเข้ามากอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจให้ชาติ ก็เลยเชิญท่านกร มาจับมือรวมพลังกัน มาทำงานกับเรา ชัดเจนนะ
ท่านสุวัจน์คะอยากรู้คือเชิญท่านมาเนี่ยกะว่าจะให้ท่านกรณ์เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งไหนของพรรค
ครับ ตำแหน่งอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือผมก็ขออนุญาตตอบแทนท่านหัวหน้าพรรคนะครับเพราะว่า ขณะนี้ กำลังเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็พรรคชาติพัฒนาเองก็ต้อง ปรับปรุงตัวบุคคล นะครับอาทิเช่นขณะนี้ มี ผู้ใหญ่ในพรรคกรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออกไปตั้ง7ท่าน ไปลงสมัครรับเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่น นะครับระดับรองหัวหน้าพรรคอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นท่านอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านประเสริฐเนี้ยก็ไปลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรี ท่านพลเอกทิติวัฒน์กำลังออกกำลังเอกไม่ใช่กำลังออกเพราะไล่ลาออก ก็ลาออกนะครับฉะนั้นตอนนี้มี คณะผู้บริหารพรรคประมาณ7ท่าน ที่ได้ลาออกไปที่เราจะต้องมีการประชุมใหญ่เพื่อแต่งตั้งนะครับ แล้วก็ในการแก้ไขข้อบังคับพรรคชาติพัฒนา เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมา ก็ได้กำหนดโครงสร้างพรรคใหม่ก็คือมีผมเนี่ยเป็นประธานพรรคใช่ไหมเราเรียกว่าประธานพรรคชาติพัฒนาที่จะดูแลภาพรวมของพรรค ดูแลด้านยุทธศาสตร์นโยบายต่างๆแล้วหัวหน้าพรรคก็เหมือนกับเป็นประธานบริหาร ซึ่งยังไม่ได้แต่งตั้งประธานยุทธศาสตร์ทั้ง4ท่านก็คือประธานยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ ประธานยุทธศาสตร์ด้านการเมือง ประธานยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงและก็ประธานยุทธศาสตร์ด้านเทคโนโลยี นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ ท่านหัวหน้าพรรคก็คงจะได้ ใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะนัดประชุมกรรมการบริหารนัดประชุมใหญ่เพื่อที่จะปรับโครงสร้าง และก็จัดสรร ความเหมาะสมของตัวบุคลากรต่างๆเพื่อให้สมาชิกพรรค ได้ให้ความเห็นชอบ ต่อไปนะครับ ฉะนั้นท่านใด จะอยู่ในตำแหน่งอะไรเนี่ยนะครับณขณะนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับยังตอบไม่ได้ก็ต้องเป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่ แต่ว่าด้วยความรู้ ความสามารถ ด้วยภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในการที่จะต้องกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจ ที่ได้เชิญท่านกรมาเนี่ย ผมเชื่อว่าสมาชิกพรรคชาติพัฒนาส่วนใหญ่ก็ต้องเห็นความสำคัญ ในบทบาทหน้าที่นี้นะครับ ส่วนท่านจะดำรงตำแหน่งอะไรอย่างไรเนี่ย ในพรรคนะครับเมื่อท่านได้ตัดสินใจต่อไปเนี่ยวันนี้ยังตอบไม่ได้แต่ก็จะต้องเป็นตำแหน่งที่มีบทบาทหน้าที่ที่ทำให้เกิดความมั่นใจ นะครับ ถึงได้เรียนเชิญท่านมากอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจนะ
มีโอกาสถึงว่าจะชูคุณกรณ์เนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกเลยไหมครับ
ผมว่าวันนี้พรรคชาติพัฒนายังไม่ได้ มองมาถึงจุดนั้นนะครับยังไม่ได้พูดอะไรถึงจุดนั้นเอาว่าวันนี้ขอตอบเพียงว่า เชิญท่านกร มากู้วิกฤตเศรษฐกิจมาร่วมมือกับผมมาร่วมมือกับพรรคชาติพัฒนาจับมือกันรวมพลังกันแก้ไขปัญหาให้ประเทศส่วนตำแหน่งอะไรในอนาคตนะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งก็เป็นไปตามจังหวะทางการเมืองเป็นไปตามจังหวะของปฏิทินทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง
นั่งก็ดีนะนั่ง
คุณกรณ์ครับสูตร
เดี๋ยวถามเสร็จเดี๋ยวตะโกนให้
การที่จะมาทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะสูตรหาร100ด้วยไหมครับที่มีผลทำให้ตัดสินใจครั้งนี้
ในมุมของผมนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะ มัน500หรือ100เนี่ยแน่นอนที่สุดมันต่างกันนะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันมีผลต่อยุทธศาสตร์ ของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคตั้งใหม่ แต่พอ เรามานั่งคุยกันแล้วก็คิดดูจริงๆเนี่ย เราก็มองว่า ไม่ว่ามันจะสูตรไหนเนี่ย การจับมือกันเนี่ยมันส่งผลในทางบวก กับโอกาสที่เราจะ ทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มันมีผลทางบวก ไม่ว่าจะสูตร500หรือ100เนี่ยในการที่เราจะได้ขับเคลื่อนกันที่นโยบายของเรา เพราะนั้น สุดท้ายแล้วจริงๆมันไม่ได้มีผลในตัวกำหนดการตัดสินใจคืออย่างที่ผมได้พูดไปแต่แรกเนี่ย คือการตัดสินใจเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประเด็นที่ว่าจับมือกันแล้วมันช่วยทำให้เราทำงานได้มากขึ้นไหมพูดง่ายๆประชาชน เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้เพิ่มมากขึ้นไหมซึ่ง500หรือ100เนี่ยคำตอบมันคือใช่ เพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการตัดสินใจ
ทีมเศรษฐกิจทีมใหม่ของพรรคชาติพัฒนาครับจะมีคุณกรณ์เพียงคนเดียวหรือว่าคุณกรณ์จะพาทีมงานมาด้วยครับ
ให้ผมตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ผมตัดสินใจมาเนี่ยแน่นอนที่สุด ผมได้คุยกับ พรรคพวกทุกคน แล้วก็ทุกคน เห็นประโยชน์ ทุกคนมีความรู้สึกว่า นี่คือแนวทางนะครับที่ จะทำให้ผมและเขาสามารถที่จะทำงานตามความตั้งใจได้ เพราะนั้นก็เดี๋ยวรอดู ว่า จะส่งผล ในการทำให้ทีม เศรษฐกิจแล้วก็ทีมของพรรคโดยรวม ในอนาคตเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นอย่างไร
ทุกคนที่ว่านี่เป็นทีมเศรษฐกิจจากพรรคกล้าใช่ไหมครับ
ก็คือพรรคพวกผมที่อยู่ที่พรรคกล้าใช่ครับ
ทุกคนมีความเห็นตรงกันแล้วมาพร้อมกันหมดใช่ไหมคะ
เท่าที่ผมคุยด้วยคือทุกคน
อย่างนี้จะยุบควบรวมไหมครับอนาคต
เมื่อสักครู่ พี่สุวัจน์ตอบชัดเจนแล้วนะครับในประเด็นนี้
ไม่ในส่วนของพรรคกล้าเนี่ยจะต้องยุบพรรคไหมคะ
มัน ก็อีกครับมันไม่ได้ มีการควบรวม นะครับเพราะฉะนั้นสถานะของทั้งสองพรรคเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิม พี่ลองขยายความอีกทีก็ได้
ครับผมขอตอบให้ชัดเจนอีกทีนึงนะ <laughs> ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นการแถลงข่าวว่ามีการรวมพรรค นะครับ เป็นเรื่องของ พรรคชาตินาเชิญท่านกรณ์ จาติกวณิช มาร่วมกันทำงาน ด้วยเห็นว่าท่าน เป็นมืออาชีพทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ให้กับประเทศนะครับ แล้วก็เมื่อท่านกรเนี่ย ได้มาอยู่พรรคชาติพัฒนาต่อไปเนี่ยนะครับที่เราคุยกันขนาดนี้เหมือนกับ ท่านจะต้องมารับผิดชอบในเรื่องเศรษฐกิจ ทีมเศรษฐกิจนโยบายอะไรต่างๆดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านจะ เชิญใครมาหรือพรรคชาติพัฒนามีทีมเศรษฐกิจอะไรของเราอยู่เดิมแล้วท่านกรจะเชิญใครมาร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นเรื่องของท่านกรแต่ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมาผ่านกระบวนการ ของพรรคชาติพัฒนาในเรื่องของ ขั้นตอนอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อันนี้จะได้เชิญคุณอรรถวิทย์มาร่วมทีมด้วยเลยไหมครับ
นะครับ อันนั้นผมไปตอบไม่ได้นะครับวันนี้ผมคุยเฉพาะกับท่านกรณ์ จาติกวณิช ท่านเดียวนะครับท่านอื่นเนี่ยผมไม่สามารถไปตอบได้ก็เป็นเรื่องของท่านกรนะครับผมไม่ทราบ
ยัง
คุณกรณ์คะในเงื่อนไขทางกฎ
คุณกรณ์จะเชิญคุณอรรถวิทย์มาด้วยไหมฮะ
เอาว่าเมื่อกี้ผมตอบชัดแล้วนะครับ ว่า
มันยังชัดไม่พออีกนิดนึง
ก่อน ชัดมากเลยครับ ชัดมากเพราะว่าผมบอกว่า ในการที่ผมคุยกับพี่สุวัจน์เนี่ยผมได้คุยกับพวกทีมงานทั้งหมด นะครับอันนั้นชัดนะครับ
คุณกรณ์คะในเงื่อนไขทางกฎหมายที่เราได้พิจารณากันนะคะ ประเด็นที่เราคุยกันวันนี้แล้วมีข้อสรุปเนี่ยมันจะมีความชัดเจนทางกฎหมายภายในระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงอะคะ
ผมก็คิดว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยนะ ท่านหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาท่านเทวัญ ลิปตพัลลภเนี่ยนะ ท่านก็ได้ปรึกษาหารือกับท่าน นายแพทย์วรรณรัตน์แล้วว่า อาทิตย์หน้าเนี่ย ท่านจะเรียกประชุม กรรมการ บริหารพรรค นะครับเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปเพื่อจะนำไปสู่การประชุมใหญ่ นะครับฉะนั้นเนี่ย ขั้นตอนอะไรทุกอย่างเนี่ย ก็จะต้อง ดำเนินการให้สอดคล้องกับการประชุมที่จะเกิดขึ้น นะครับ
แล้วท่านสุวัจน์ครับที่ท่านบอกว่าวิกฤตตอนนี้มันต้องรวมพลังกันมีโอกาสไหมที่จะเชิญคุณหญิงสุดารัตน์ท่านอุตตมะท่านสนธิรัตน์มารวมพลังอยู่ในพรรคนี้ด้วยมีโอกาสไหมฮะ
คือ ผมว่าวันนี้นะการเมืองเนี่ย ต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับฉะนั้นเนี่ย เราก็ ไม่ได้บอกว่าเราจะบอกว่าเราไม่ร่วมกับใครไม่เชิญใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขอ เริ่มต้นที่ ท่านกรก่อน นะครับส่วนท่านอื่นเนี่ยก็ยังไปตอบแทนไม่ได้แล้วกันนะ
แสดงว่า
คือในหลักการสำคัญนะครับ ต่อคำถามนี้เนี่ย มันกลับมาที่ประเด็นหลัก ที่ผมได้พูดไว้แต่แรกก็คือ ประโยชน์ของประชาชนประโยชน์ของบ้านเมือง คือ ถ้าเราคิดว่า ร่วมมือกับใครจับมือกับใครเนี่ย แล้วประชาชนได้ ผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ ที่เราต้องพิจารณา เพราะฉะนั้น ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำตอบต่อคำถามแบบนั้นนะครับ คือ ใครก็ตาม ที่มีหลักการและเป้าหมายตรงกับเราและที่ผมพูดไว้แต่แรก เราคิดว่า ร่วมมือกันแล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชน อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็พร้อมเสมอนะครับที่จะพิจารณา
การเลือกตั้งครั้งหน้าครับพรรคชาติพัฒนาตั้งเป้าไว้กี่คนครับผม
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ ก็ อย่างนี้นะครับ ผมมองย้อนอดีตไปนี่นะผมจำได้เลยว่าตอนที่ตั้งพรรคชาติพัฒนาเนี่ย ปี 2535 ก็ 30 ปีนะ วันนั้นท่านพลเอกชาติชายเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยตั้งพรรคชาติพัฒนา 60 วันได้ 60 คน นะ เนี่ยเวลานึกถึงอดีตแล้วก็ จะเห็นถึงความ เป็นพรรคการเมือง ถือว่าเป็นพรรคใหญ่ในยุคนั้นนะ แล้วพรรคชาติพัฒนาก็มีบทบาททางการเมืองมาก
อะไรวะ
ในการเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเมือง
ซ้อนไทย
แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร การเมืองยุคนั้นก็เรียบร้อย
ซ้อนไทยไม่มี
วันนี้
ทีนี้ไม่หาเรื่องตลอดเลยเว้ยเฮ้ย
ผมไม่สามารถจะตอบได้ว่าคาดหวังเท่าไหร่แต่ผมอยากจะเห็นบทบาทของพรรคชาติพัฒนากลับมาเหมือนเดิม
ไม่มีอ่ะ
เป็นพรรคใหญ่
ไม่
เป็นพรรคที่
มีอ่ะ
เป็นทางเลือกกับพี่น้องประชาชนเป็นพรรคที่เป็นทางออกให้กับประเทศ เป็นพรรคที่จะมีบทบาทในการลดความขัดแย้ง สร้างความปึกแผ่นสร้างเสถียรภาพทางการเมืองให้เกิดขึ้น
บอกนี่ แค่วางส่งไอ้กูจับเลยกูอยู่หรอก
เพื่อให้ การเมืองของประเทศ
มั่ว
สามารถรวมพลังกันไปกู้วิกฤตเศรษฐกิจได้ ตัวเลขเท่าไหร่ ผมยังไม่สามารถตอบได้แต่ผมอยากให้บทบาทของพรรคชาติพัฒนาเนี่ยกลับมาสู่จุดเดิมนะฮะ
ไม่เคยเจอเช็คเลย นั่งโทนเทนเตี้ยนที่ทำงานจะไปไหน
แล้วพรรคเนี่ย พร้อมร่วมเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นฝั่งประชารัฐหรือว่าฝั่งเพื่อไทยใช่ไหมครับ
น่ารำคาญ
วันนี้เร็วเกินไปที่จะตอบ
มีเป้าที่ทำงานเนี่ย
ในส่วนนั้นนะครับก็ขอให้ เป็นไปตามจังหวะทางการเมือง นะครับตามปฏิทินการเมืองที่เกี่ยวข้อง
วนเวียนเนี่ย
วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการ เชิญและเปิดตัวทีมเศรษฐกิจ เป็นเรื่องของการรวมพลังกันในการที่จะ มาแก้ไขปัญหาของประเทศ เมื่อเดินหน้าต่อไปแล้ว เมื่อกี้ตอบคำถามนะครับ ที่ถามผมว่า จะเชิญใคร มาร่วมงานอีกไหมนะฮะ เชิญคนนั้นเชิญคนนี้เนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าพรรคชาติพัฒนาเนี่ย เปิดกว้าง นะครับ ท่านใดที่คิดว่า มีความรู้ความสามารถ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมงานกับเรานะครับ มาเสริมสร้าง ทีมงานต่างๆเนี่ยให้พรรคชาติพัฒนาเนี่ย สามารถแก้ไขปัญหาให้ประเทศได้เนี่ย เราก็ยินดีต้อนรับ ฉะนั้นขณะนี้ ก็ขอว่า เชิญท่านกรมาละนะ ต่อไปก็คงจะมีบทบาทมี สิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองที่เกิดขึ้นกับพรรคชาติพัฒนาไปตามลำดับตามขั้นตอนตามอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ
คุณสุวัจน์คะในบริบททางการเมืองปัจจุบันกับกติกาเลือกตั้งที่ออกแบบมาเนี่ยค่ะอยากจะให้ช่วยประเมินแล้วก็วิเคราะห์หน่อยอะค่ะว่าทางรอดของพรรคเล็กหรือการสร้างพรรคขนาดกลางให้ใหญ่เนี่ย มันมีทางออกมันจะมีทางออกตรงไหนที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นไหมคะ
ก็คือผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่า พรรคการเมืองก็ต้องมียุทธศาสตร์ นะครับในการเลือกตั้งเพื่อให้ได้ชัยชนะ แต่ว่ายุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งให้ได้ชัยชนะเนี่ย เมื่อกติกาเปลี่ยน นะครับก็ต้องไปปรับกลยุทธ์ภายในของแต่ละพรรค นะครับ ถ้าเรายัง อยู่กับยุทธศาสตร์เดิมแต่ว่ากติกาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับฉะนั้นผมคิดว่า ทุกพรรค ก็ต้องไปปรับยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับกติกา และสอดคล้องกับความต้องการของสังคม นะครับ อย่างวันนี้ผมคิดว่าการที่พรรคชาติพัฒนาเชิญท่านกรมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ปรับยุทธศาสตร์ของพรรค ให้เหมาะสมกับ ความต้องการของพี่น้องประชาชน ก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอันนี้ก็ถือว่า เป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งของพรรคชาติพัฒนา นะครับฉะนั้นถ้าข้อแนะนำผม ก็อยากจะพูดว่า กติกาจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอให้เป็นกติกาที่เป็นธรรม แล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งที่ทุกคนยอมรับ เพื่อให้การเมืองเนี่ย นะครับไม่เดดล็อก แล้วก็ทุกพรรคการเมือง ก็ควรที่จะ มีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปรับยุทธศาสตร์การทำงาน ให้สอดคล้องกับกติกาการเลือกตั้งอย่างนี้ทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จนะ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับผมคิดว่าตัวปัจจัย ที่จะกำหนด ความสำเร็จของพรรคการเมือง ในการเลือกตั้งครั้งหน้าอนาคตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับขนาดซะทีเดียว ผมว่ามันเกี่ยวกับว่า พรรคไหนมี ข้อเสนอทางความคิด ข้อเสนอทางออก แล้วก็นโยบาย ที่ประชาชนมีความรู้สึกว่านี่มันคือ สิ่งที่จะส่งผลต่อ การยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาได้คือผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็น ว่าจะเป็นพรรคใหญ่หรือพรรคเล็ก ถ้า มันไม่มีความคิดที่มันสร้างสรรค์หรือว่าข้อเสนอที่ตอบโจทย์ปัญหาของบ้านเมือง มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยมันอยู่ที่ คุณมีอย่างที่ว่าเป้าหมาย แล้วก็ความคิดข้อเสนอยังไง และแน่นอน ก็คือมันต้องมี พลังเพียงพอที่จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าไม่ใช่แบบ คิดดีอย่างเดียว มีข้อเสนอดีๆอย่างเดียวแต่ว่ามันต้อง ทำให้เขาเชื่อว่าเขาทำได้ด้วยนะ ผมเชื่อว่าเนี่ยพอเราจับมือกันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือทั้งในแง่ของชุดความคิดข้อเสนอคำตอบให้กับสังคม แล้วก็ความเชื่อมั่น ว่าในอนาคตเนี่ย เขาพึ่งเราได้ เราจะทำได้จริง เราจะมีโอกาสได้ทำงาน ตรงนี้คือหัวใจ
ครับผมหมดคำถามแล้วนะ
ขออีกคำถามนะคะ
ได้ครับ
วันนี้อะค่ะบอกได้เลยนะคะว่าพรรคกล้ายังอยู่แต่ว่าผู้บริหารของพรรคกล้าทั้งหมดมาอยู่ที่ พรรคชาติ
พรรคกล้ายังอยู่ครับพรรคกล้าอยู่แน่นอน
แล้วผู้บริหารพรรค ของพรรคกล้ามาอยู่ที่ พรรคชาติพัฒน์ใช่ไหมคะ
ก็ เอาว่า ขั้นตอนในส่วนของ ทุกคนที่อยู่ที่พรรคกล้าก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยว เขาจะต้องดำเนินการนะครับตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวจะมีความชัดเจน
หมดคำถามนะครับ หมดแล้วนะ ท่านก็
ท่านครับชูมือโชว์หน่อยครับ
ทันสมัยนะ
โอเคนะครับ
ครับ